ค่ะพวกเรา Yereii JeeO ค่ะ
แอล
วันนี้แล้วก็มาจะมาโฆษณาเอ่อ
กินตาส้นตาแตกส้นหน้าแตก
นี่คือครีมทากลางคืนกันนะคะ
อันนี้ตากลางวัน
ดูจากเนื้อ จากเนื้อ
อะไรวะเนี่ย
เห็นไหมคะทาแล้วผิวขาว
บริงค่ะบริง
หอมด้วยเห็นไหมคะ
หอมค่ะ หอมมือมึง
หอม หอมมากเลยนะคะ
อันนี้อะไรคะ
กลางคืนกลางกลางวันค่ะกลางวันกลางวันค่ะ
อ๋อเหรอ
ทำให้ทาทาตัวใบหน้าค่ะทาตัวใบหน้า
ใบหน้าตรงนี้เหรอ ไม่เอาแปรพร เอามือเอามือชอบไป
เอ๊ะ ใบหน้านะคะ
สมมติว่าเป็นใบหน้า
ก่อนใช้ก็จะขาวอย่างนี้ค่ะขาว
แน่ใจว่าใบหน้าหรือส้นตีนวะเนี่ย
ค่ะ หลังจากก็จะขาวอย่างนี้นะคะ
ค่ะค่ะ
หลังใช้
อันนั้น กระตุ้นเนื้อครีม
กระตุ้นนาที แปะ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 นะคะให้
สามสามสาม
ให้ให้ให้ผิวหน้ามันนุ่มลื่นนะคะ
สามสามมือกูจะคำไหมมือกูอยากกระตุ้นไหม
เห็นไหมคะผิวขาวนะคะ แตกต่างกันเลยนะคะ มาเจอ สวยมาก
โอมชมพูค่ะ
เอาชมพูนิดนึงนะ แล้วเราเราก็ทาแป้งลงไปนะคะ อ่า แล้วเราก็จะ
มันจะขาวค่ะ
ขาวนะคะ ขาวมากนะคะ มาดูกันนะคะ แตกต่างนะล่ามือหลังมือนะคะ
หน้ามือกับหลังตีน
สวยมาก หวีนี้ใช่ใช่หวีคุณค่ะหวีได้ค่ะในราคาเพียงยี่สิบเก้าบาทนะคะหวี ขนแหม่งขนหน้าแข้งอะไรเงี้ย
ขนมือกู
ขนมือค่ะ หวีคิดเสื้อได้นะคะ
ทำไม
คิดเสื้อได้หวีปุ่มได้หวีคิ้วได้ค่ะ
เดี๋ยวนะ มีเป็ด
หวีเป็ดได้ค่ะ
เอามามีผม
แล้วก็เราสามารถใช้ดูกระจกได้นะคะนี่ค่ะ ดูสารตัวเองนะคะ
อุ้ยน่าตกใจค่ะ
แล้วก็เราสามารถจะวัดผิวได้นะคะสมมุติว่าเราผิวดำปั๊บ จกมันจะกลายเป็นสีดำทันทีแล้วถ้าเราถ้าแต่ถ้าผิวสีขาวปั๊บ จกมันจะกลายเป็นสีขาวทันทีเห็นไหมคะ
บริ้งเลยค่ะเขียน
มันจะทำให้ผิวหน้าของเรานะคะ ปราศจากความไร้มันนะคะมีแต่น้ำมันพืชนะคะไม่มีน้ำมันค่ะ ขอบคุณค่ะ